ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีพี่น้องค่ะชาวภาคใต้หลาย ๆ ท่านที่มีประสบการณ์ดีๆนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้รู้จักอีกสักท่านหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้าแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวรรณีหมัดศรีค่ะ
ค่ะ
ก็
อาชีพอะไรคะตอนนี้
อาชีพก็ ค้าขายค่ะ
ค้าขายนะคะเป็นยังไงบ้างคะก่อนที่จะมารู้จักกับผลิตภัณฑ์เนี่ยมีสุขภาพเป็นยังไง
เอ่อเมื่อก่อนดิฉันสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ เป็นแผลเป็นเป็นผน้ำเหลืองเสียค่ะ ไปหาหมออยู่บ่อยมาก
อืม
แล้วก็ตอนหลังก็ได้มาเจอกับคุณเอเจลค่ะ
ค่ะคุณเอเจล
ค่ะ ขอขอเรียกคุณเอเจลนะคะคือคุณอุมิค่ะ ดิฉันประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอุมินี่ค่ะให้อะไรดิฉันมากๆเลย
เป็นยังไงคะ
ก็ดิฉันเป็นเป็นแผลเป็นผดผื่นคันมาประมาณสามสิบเก้าปีแล้วนะคะ
เท่าไหร่นะคะ
สามสิบเก้าปีค่ะ
สามสิบเก้าปีนะคะ
อายุลูกสาวคนโตค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สามสิบเก้าค่ะ
ตอนตอนนี้คุณพี่อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ปัจจุบัน
หกสิบค่ะหกสิบค่ะ
สิบนะคะเป็นมาสามสิบกว่าปีอาการที่เป็นเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้หายดีค่ะก่อนก่อนเป็นนี่
ตอนเป็นนะคะตอนเป็น
รักษากันเยอะมากเลยไปหาคุณหมอหลายๆท่าน
มันเป็นที่ไหนอะคะ
เป็นทั้งตัวเลยค่ะ เป็นที่ขาที่แขนทั้งตัวเลย
จริงๆแล้วตอนนี้ไม่เห็นมีริ้วรอยเหลืออยู่เลย
ก็ตอนนี้หายแล้วค่ะทานอุมิไปประมาณสักสองกล่อง
อืม ค่ะสาเหตุจากการเป็นล่ะคะ
ก็คงจะเกี่ยวกับพวกน้ำเหลืองเสียอะไร เพราะว่าไปหาหมอแต่ละครั้งหมอก็ไม่ไม่เคยบอกว่าเป็นอะไร แต่แกบอกว่า
แผลที่เป็นนี่น่ากลัวขนาดไหน
เดี๋ยว ก็ รู้จักคนเป็นเอดไหมคะ เคยเห็นคนเป็นเอดไหม
เคยเห็นเคยเห็นค่ะ
ค่ะ คนเป็นเอดนี่เป็นเป็นแผลดำดำมากๆเลยเนี่ยก็ยังมีร่องรอยอยู่เนี่ย
แต่ตอนนี้ถือว่าไม่ไม่มีแล้วนะตอนนี้ถือว่า
เนี่ย ที่ขา ที่ขาที่แขนและที่ใบหน้าที่ใบหน้าก็ยังมีเนี่ย
แล้วที่ขาตอนนี้หายหมดยังคะ
หายไปแล้วก็จะดูไหมคะ
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
โอ้เนี่ยสวยมากเลยเนี่ยมีร่องรอยอยู่นิดหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อโชว์ขาอ่อนหน่อย อ๋อ นี่คือแผล
เนี่ยค่ะ นี่นี่คือร่องรอยนะคะ
ตอนที่เป็นนี่ก็จะพุพองพุ
นี่คือร่องรอยนะคะนี่ตอนตอนนี้หายแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วนี่
เมื่อก่อนพุพองทั้งตัวเลย
โอ้ทั้งตัวเลยเป็นแบบนี้ดำดำด่างด่าง
ที่หน้าด้วยไหม
ที่หน้าด้วยที่แขนด้วยข้างหลังด้วยเป็นหมดทั้งร่างกายเลย
อ่าแล้วกินคุณอูมิไปกี่เดือนกี่ปีแล้ว
ก็ทานคุณอุมิไปประมาณสองกล่องเองค่ะสองกล่องนี่หายเป็นปกติแล้วก็แต่ตอนนี้ยังทานอยู่ค่ะ ติดใจคุณอุมิและคุณเอ็กโซมากๆเลยค่ะ
โอ้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่
ค่ะ
ทานแล้วสุขภาพแข็งแรงนะคะผิวพรรณสวยขึ้นนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอขอขอบคุณอุมิมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ